สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการเม้าท์ทองมองเทรนกับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ผมนิวครับผม
กับผมฟิลครับ
ก็ ราคาทองร่วงลงมาแรงเลยจากเมื่อวานหลังจากที่ขึ้นทำ high เนาะ
ใช่ ร่วงมา ครับใช่ครับ
ก็ตกมาแรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ใช่ครับขึ้นด้วย
นะครับ แต่ว่าก็ได้ อิทธิพลอานิสงส์ของค่าเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าทำให้ราคาทอง 96.5 ยังปรับตัวลงมาเยอะมาก
อืมรอดตัวไปนะครับ
นะครับ ครับผม ก็เป็นไงบ้างครับคุณฟิว
ก็มาอัปเดตสถานการณ์หน่อยนะครับตัว ทองคำนะครับ Gold Spot มีการปรับตัวลงมาเมื่อวานครับทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,321 เหรียญนะครับก่อนในช่วงบ่ายนี้ครับก็เรียกว่ายังค่อนข้าง
อืม
sideway อยู่ในกรอบนะครับวิ่งอยู่ในกรอบ 1,320 ต้นๆครับถึง 1,325 นะครับ
อืม
ก็ตัว Gold Spot ทรงๆในวันนี้ตัวค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าให้เห็นครับอยู่ที่ 31.37 นะครับและตัวของทองคำก็ 6.5 เองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 19,650 ในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีจังหวะลงมาให้เห็นบ้างแล้วนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะดีก็ได้นะจังหวะนี้เนี่ย
อืม ก็ลูกค้าของเราก็ทยอยซื้อรอซื้อกันเยอะพอสมควรเนาะ
ครับ
อืม
ไปที่ประเด็นต้องติดตามประเด็นหลักเลยนะครับที่ทำให้ตัวของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าทางสหรัฐกับจีนเนี่ยมีรายงานออกมานะครับเจ้าที่ระดับสูงทางสหรัฐเนี่ยได้รายงานออกมานะครับว่าการเจรจาการค้าเนี่ยกำลังเป็นไปได้ด้วยสวยนะครับเป็นไปได้ด้วยดีมากเลยตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็ประเด็นนี้แหละทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมานะครับ
อืม
แต่ผมก็ยังมองว่าแบบมันประเด็นนี้มันไม่แน่นอนนะจริงๆนะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องดูกันนะครับเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยไม่ได้แค่ต้องการในส่วนของการลดการขาดดุลการค้านะครับเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็เสนอแล้วที่จะซื้อหรือนำเข้าสินค้าจากทางสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง
อืม
30,000 ล้านเหรียญต่อปีนะครับแต่สหรัฐก็ยังไม่พอใจนะครับจะได้ข้อเสนออื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งประเด็นนี้นี่แหละผมมองว่าทองคำมีความน่าสนใจครับเพราะว่าข้อเสนอที่สหรัฐเรียกร้องกับจีนเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นข้อเสนอที่
ครับ อืม
จีนไม่อยากปฏิบัติทำตามไม่ทำตามนะเป็นข้อเสนอที่จีนอาจทำตามไม่ได้
อืม มันต้องคนละครึ่งทางแหละเออใช่
ใช่มันต้องคนละครึ่งถึงอย่างนั้นนะซึ่งผมมองว่ายากพอสมควรนะที่จะเจรจาได้สำเร็จด้วยดีนะครับ
ครับ อืม อืมครับ
ซึ่งในวันนี้แหละเป็นวันที่ทรัมป์ได้ลงมาคุยนะครับ
อืม
<laughs> กว่าจะมาช่วงที่ผ่านมานี่มีแต่ตัวแทนทรัมป์ไปพูดคุยกับทางจีนนะครับวันนี้ครับทรัมป์ก็เข้าไปร่วมประชุมกับทางรองประธานาธิบดีหลิวเหอนะครับที่มาเยือนที่กรุงวอชิงตันนะครับช่วงเย็นๆวันนี้ก็ มาดูน่าจะเริ่มคุยกันแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็น่าจะได้ข่าวกันจริงๆก็ประมาณช่วงวันเสาร์นะครับ
อืม
ว่าจะออกมาอีท่าไหนนะครับในส่วนของประเด็นสงครามการค้า ที่ในวันนี้ครับกระทรวงพาณิชย์ครับของไทยเนี่ยแหละครับเปิดเผยตัวเลขการส่งออกนะครับก็เรียกว่ามีการหดตัว3เดือนต่อเนื่องครับติดลบอยู่ที่ 0.65% ครับก็เรียกว่าเป็นการขาดดุลการค้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4,032 ล้านดอลลาร์เป็นการหดตัวมากสุดตั้งแต่ปี 2016 ครับ
ก็สอดคล้องกับค่าเงินบาทที่แข็งค่ามาเป็นปีเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าหลักๆเนี่ยมาจากพวกค่าเงินบาทด้วยเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงด้วย
อืม ครับ ครับ
และถ้ามาดูกันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจีนครับมีการไทยส่งออกไปจีนน้อยลงถึงติดลบ 16.7% นะครับ
อืมถือเยอะเนาะ
ใช่เพราะว่าจีนเนี่ยมีปัญหาในส่วนของภายในประเทศด้วยดังนั้นการที่จะแบบนำเข้าสินค้าจากไทยซึ่งค่อนข้างมีราคาแพงเพราะว่าค่าเงินบาทมันแข็งค่าด้วย
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็มีการนำเข้าลดลงนะครับในส่วนนี้
อืม
ทำให้ในส่วนของค่าเงินบาทก็อาจจะมีลุ้นกลับมาอ่อนค่าเห็นได้บ้างนะครับหลังจากแข็งค่ามาเยอะในช่วงที่ผ่านมา
อืม ครับ
ค่ะที่ในวันนี้ครับเราก็ต้องมาดูกันหน่อยครับ ECB ครับก็จะมีการประชุม ECB ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็เรายังคาดว่าคงอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิมไม่น่ามีเซอร์ไพรส์อะไรแต่ก็ต้องติดตามในส่วนมาตรการนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทาง ECB ได้สิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือ SME แล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อครับว่าจะ มีมาตรการอื่นๆเข้ามาเสริมหรือไม่นะครับหลังจาก
อืม
ในภาพรวมเศรษฐกิจ ฝั่งยุโรปเนี่ยยังค่อนข้างดูมีปัญหาอยู่เลยนะครับ
ครับ
ในวันนี้ครับฝั่งเยอรมันก็ประกาศ GDP ไตรมาส 4 ออกมานะครับอยู่ที่ 0% อยู่เลย
อืม
ก็เป็นภาพรวมที่ไม่ค่อยดี
ยังต่ำอยู่
ใช่ตัว GDP ไม่ดีเมื่อวานก็บอก PMI นะครับก็ยังหดตัวนะครับต่ำกว่า 50 นะครับทางฝั่ง ECB นะครับฝั่งยุโรป
อืม ครับ
แต่ที่ประเด็นหนึ่งเราต้องติดตามกันนะครับตอนเที่ยงคืนวันนี้ครับก็จะมีการแถลงการของรองประธานคณะกรรมการเฟดครับนายริชาร์ดคาริดาครับก็มาติดตามกันในมุมมองของอัตราดอกเบี้ยของเขานะครับว่าจะมีการใช้นโยบายทางการเงินแบบไหนนะครับในช่วงถัดจากนี้ไปครับ
อืมครับผม
และถ้ามาดูในทางเทคนิคกันหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ในทางเทคนิค ลงมาเยอะพอสมควรนะครับคุณฟิล
ครับ
นะครับตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ปรับตัวลงหลุดทุกแนวรับ นะครับ
ใช่
ตอนนี้ราคา spot อยู่ประมาณ 1,325-26 เหรียญนะครับ
ครับ
ก็ ใครที่ทยอยซื้อ มาก่อนหน้านี้บริเวณแถวๆ 1,334 เหรียญที่เคยให้ไว้บริเวณนี้แล้วก็
ครับ
1,326 เหรียญนะครับใครซื้อไว้ก็
ครับ
พอดีได้เงินบาทค่าเงินบาทอ่อนกลับขึ้นมาเกือบ20 สตางค์ทำให้ 96.5 ไม่ค่อยปรับตัวลงมากนะครับ
ครับ
ก็ใครที่ซื้อมาก่อนอันนี้ก็ชะลอการซื้อก่อนเพราะว่าหลังจากหลุดแถวๆ 1,326 เหรียญมาบริเวณเนี้ย ทำให้ sentiment ภาพเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ
ครับ
นะครับก็คนที่ซื้อก่อนอันนี้ก็หยุดนิดนึงนะครับรอดูท่าทีก่อนว่าจะเอาไงต่อ
ครับ
นะครับผมก็วันนี้ผมให้แนวรับ ใกล้ๆนะครับบริเวณแถวๆ 1,320 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น 96.5 ก็อยู่ที่ 19,590 นะครับ
อืม
ส่วนรับที่ 2 มองแถวๆนี้เลยครับ 1,312 เหรียญนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น 96.5 ก็อยู่ที่ 19,500 นะครับผม
ครับ
ส่วนแนวต้านมองแถวๆ 1,334 เหรียญนะครับ เป็นเส้นกลางของ Bollinger Band ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าราคาทอง จะกลับไป ลุ้น เทรนขาขึ้นต่อ ต้องข้ามไปยืนแถวๆ 1,334 เหรียญให้ได้นะครับ ถึงจะมีโอกาสปรับขึ้นต่อแล้วทำ high ใหม่นะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะขึ้นไปแล้วยืนได้ไหมนะครับผม
ครับ
ส่วนต้านที่ 2 มองแถวๆ 1,342 เหรียญนะครับ ถ้าเป็น 96.5 ก็อยู่ที่ 19,820 นะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เชื่อว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับ หลังหลุดมาเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะ rebound ขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ พอชนแถวๆ 1,334 เหรียญ ก็ดูว่าจะสามารถยืนไหวไหม ถ้ายืนไม่ไหวก็อาจจะกลับมาย่อตัวลงต่อเล่น sideway ในกรอบแถวๆ 1,320 เหรียญถึง 1,330 เหรียญไปก่อนช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่มีทองในพอร์ตก็ลองหาจังหวะ ราคาย่อตัวแล้วก็ทยอยเก็บเข้าพอร์ตนะครับคนที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะต้องหยุดเพื่อรอดูทิศทางนิดนึงนะครับใจเย็นครับไม่ต้องรีบ
ครับ ครับ
นะครับผม นะครับก็สำหรับวันนี้เราสองคนมีเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับครับสวัสดีครับ